ไปดูมาแล้วนะครับผมกับหนังบู๊ฟอร์มใหญ่ที่ไม่ควรพลาดในโรงภาพยนตร์นะฮะ นี่คือ The Shadow Edge นะครับผม หรือว่าแผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดนะครับผม นี่คือหนังที่แสดงนำโดยเฉินหลงนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับคืนฟอร์ม
ได้เวลาแล้ว
ในหนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตแอคชั่นจัดเต็มที่แบบว่าระห่ำเดือดนะฮะแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหูคือเฉินหลงเนี่ยต้องเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มีแฟนคลับแบบว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Gen Z จะเข้าถึงไหมนะฮะ
คลื่นน้ำในกรมตำรวจต้องกำจัดมันทิ้งก่อน ไอ้นี่มันอันตราย พวกมันมีแฮกเกอร์แทรกซึมเข้าระบบตรวจตราของเรา
บอกเลยว่าเรื่องนี้นะฮะคุณแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณเฉินหลงเนี่ยจะแก่เกินหรือว่าแบบบู๊ไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับนักแสดงรุ่นใหม่หลายคนนะฮะคือแบบน่าจับตาทั้งนั้นเลยเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นนะฮะแล้วผมว่ามันเป็นการ merge กันระหว่าง2
เวลามีดอยู่ในมือ อย่าลังเล ฉันไม่ได้มาฝึก ฉันแค่มาทดสอบเธอเฉยๆว่าฉันยังไหวไหม
generation ที่ลงตัวมากๆนะฮะที่แบบว่าทั้งนักแสดงแบบว่าจีนจีนฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาสมทบที่ทำให้แบบว่าหนังเนี่ยมันสนุกขึ้นนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพูดถึงอดีตนายตำรวจนะฮะที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญในการแกะรอยหาตัวร้ายต่างๆกลับมาร่วมมือกับแก๊งตำรวจหนุ่มนะฮะเพื่อที่จะหยุดยั้งแผนโจรกรรมของอาชญากรที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับผม
คิดว่าฉันเป็นใคร เป้าหมายอาจปลอมตัวไปแล้ว อย่าให้ใครรอดสายตาไปได้ มาดูกันว่ามันอยากเล่นแบบไหน
โอ้โหคือเรียกได้ว่ามีความแบบหักเหลี่ยมโหดมีความแบบว่าหักไปหักมา
The Shadow Edge แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดไม่ต้องรีบ ยังไงเธอก็เป็นรายการ 11 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
แล้วเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่ายิ่งดูเนี่ยมันไม่รู้เลยว่ามันจะไปจบยังไง เพราะว่ามันจะมีความแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็หักไปอีกทางนึงแล้วมันก็หักไปอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องตามหนังให้ทันตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนเราจะต้องเข้าไปอยู่ในเล่ห์กลของพวกเขาอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเรากำลังจะโดนหลอกโดนต้มตุ๋นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นการเล่าเรื่องเนี่ยการตัดต่อนะมันจะมีความแบบฉับไวมากพอสมควรนะบางช่วงอาจจะแบบตามไม่ทันบ้างก็มีเหมือนกัน แต่ว่าคือตัวเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความสนุกมากนะฮะมีความแบบว่า intense คนดูในหลาย ๆ ฉากเลยทีเดียวนะฮะฉากแอคชั่นต่าง ๆ เนี่ยก็มีความแบบว่าเออเป็นหนังที่รู้เลยว่าใช้เงินทุนสูงมากแล้วก็มุมกล้องต่าง ๆ อะไรเงี้ยมันเห็นถึงความแบบว่าเป็นแบบหนังสเกลแบบเจ้าพ่อฮ่องกงอ่ะเออสไตล์หนังแบบนี้มันสามารถเอามา merge กับความเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าการที่จะดีไซน์ฉากแอคชั่นด้วย visual ที่ตระการตาเนี่ยโอ้โหมันดูแล้วยิ่งแบบว่าทำให้หนังมันดูว้าวแล้วก็ดูบนจอใหญ่ก็จะยิ่งได้อารมณ์มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นหนังที่กำกับโดยคุณแลรี่หยางที่หลังๆเนี่ยเราจะเห็นเขามาร่วมงานกับคุณเฉินหลงนะฮะตั้งแต่ไอ้เรื่องแบบ Light On ที่มันเป็นหนังม้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ชอบนะเออเรื่องนั้นก็เป็นหนังที่แบบ tribute วงการ stunt อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นหนังที่แบบว่าแอคชั่นที่ทำให้ผมนึกถึงพวกแบบว่าไอ้สองคนสองคมหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะอันเนี้ยพอมันมาอยู่ในยุคเนี้ยมันจะเห็นฉากแอคชั่นที่แบบว่าถูก expand ขยายใหญ่ให้มันดูแบบว่าดูวุ่นวายวายป่วงมากขึ้นนะฮะเหมือนกับที่บอกว่านี่คืออาชญากรระดับชาติที่ยากต่อการแบบว่าปราบปรามนะบางช่วงเนี่ยอาจจะนึกถึงพวกแบบว่า Mission Impossible เลยก็ว่าได้นะทุกคนเออ เฉินหลงอีกนิดนึงก็จะเป็นทอมครูซอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันก็สนุกนะแต่ว่ามันยาวมากเลยนะทุกคนคือมันตัดเร็วอ่ะตัดฉับไวนะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเยอะมากนะฮะมันอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลยนะฮะคือมันเล่าไปเกือบ2ชั่วโมงครึ่งทุกคนฉะนั้นเอาจริงเนี่ยผมว่าถ้ามันเล่าสักชั่วโมงครึ่งหรือว่าชั่วโมง40เนี่ยอาจจะยังกำลังดีนะแต่ว่าพอมัน2ชั่วโมงกว่าเนี่ยเอาจริงเนี่ยยอมรับเลยว่าดูจบแล้วเหนื่อยมากนะทุกคนคือมันเหมือนเราวิ่งตามวิ่งแบบทอมครูซอะวิ่งตามหนังตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันสนุกไหมสนุกมากนะแต่ว่าไอ Mission ภาคล่าสุดก็ยาวอย่างเงี้ยแหละนะฮะ คือใครที่ชอบแบบว่าอยากมาดูหนังบู๊แบบจัดเต็ม อยากมาดูแบบว่าการหักเหลี่ยมโหด หรือว่าการที่แบบว่าหักไปหักมาต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะมีการซ่อนเล่ห์ซ่อนกลอะไรเอาไว้เนี่ยนะฮะก็มาดูกันได้นะทุกคนเป็นการต่อสู้ระหว่างแบบกลุ่มโจรเจ้าเล่ห์นะฮะแล้วก็กลุ่มตำรวจมาเก๊านะฮะเออคือเรื่องเนี่ยมันจะ set up ที่มาเก๊านะครับผมเป็นหนังที่ใครที่ชอบหนังแอคชั่นเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ